นะครับพรุ่งจุให้มไอ้ิบิเอจุสดค่อยๆก็ได้ฮร่บ่มาเหก่แห้งก่เนาะเออึงงนเกียามหายเลย่อเอไกินไหบีเลยกินของมันไหนว่าสุดยอดเลย กาายงาแลาย้น่เดีมวเดี๋ยวเดีไม่เสียงอะไรห่าครับกลางยางหมูนีบบรรยากาศลมไมยไหวครับ ต, compute, Emperor, Blue ต่าห่อนถ้าเกินครับใครอยู่มันก็ร่างลงแดดเย็นนะครับตอนนี้พันบ่ปาดูหูใจเอานี้เน่ปักันหนอกข้างในไม่ตายบ้กงหูดอ่ะห้ามนี่มาไหมมาเอาสมกูบมาโหลุก

nè bảo là tát trống bằng nín nè mương bãi anh trống phố màng tát trống mương nín nè bì mặn này nã phản chưa nhấn chưa cái này hả? trống đây màu này nhung cổ có đi đi nè sắn này mày lấy ra hang đi bị côn bị vãi ra hang đi hang giờ xay lái được ôn khom rồi đây tụi rong quẩn như vót à, nó đi rong học yến là à? ơ mang yêu phi phi yêu phi yêu phi. How much yêu phi? Qua nhà quảng ninh yêu ảnh. Quỳ yêu của riêng. A voi dọc là. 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 A voi dọc

เอานูอะไรสูงแล้วจังสุกเีวเดบดีจคุ้ถามอยู่ย่างนเืนดเือไปแบงพูดกําลังแบงพูดครับสี่กลองกลองละพันมีแห้เนาะหูจอยงนี้ยังคือกาผู้เท่าสิไปมนี่